ข่าวว่าค่ำแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ 17 กรกฎาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เย็นนี้ขอเสนอเอาได้ยังไงแรชฟอร์ดภักดีผีแดงโอเคสัญญาใหม่ 5 ปีเอาไปเลยนะ โดยการนี้มาครับแรชฟอร์ดแสดงความจงรักภักดีนายใหญ่ด้วยการตอบตกลงสัญญาฉบับใหม่กับทางต้นสังกัดแมนเชสเตอร์ในครั้งนี้ โดยทางสกายสปอร์ตสื่ออังกฤษรายงานข่าวนะว่าแมนเชสเตอร์นั้นบรรลุข้อตกลงในหลักการกับทางแรชฟอร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วในสัญญาฉบับใหม่มีระยะเวลากว่า 5 ปี หรือจนถึงช่วงเดือนมิถุนายนปี 2028 โดยการรายงานข่าวระบุเลยนะว่าแรชฟอร์ดนั้น ซึ่งอยู่กับทีมเยาวชนของแมนเชสเตอร์นั้นมาตั้งแต่อายุ 7 ขวบ ตอบตกลงสัญญาฉบับใหม่ไม่ได้มีปัญหา และตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการเจรจา หากทุกอย่างเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย จะมีการเซ็นสัญญาและก็ประกาศให้ทราบผ่านทางเว็บไซต์สโมสรในครั้งนี้ โดยการที่ทางแรชฟอร์ดเองนะฮะมีฤดูกาล 2022 เป็นปีที่ดีที่สุดนะฮะกับทางแมนเชสเตอร์ซัลโวไปมากถึง 30 ประตูรวมทุกรายการมากที่สุดที่เท่าที่เคยทำได้ในช่วง 8 ซีซั่นนับตั้งแต่การก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในฤดูกาล 2015 ขณะเดียวกันเองศูนย์หน้าในวัย 25 ปีรายนี้ ยังเป็นนักเตะแมนยูรายแรกที่ยิงแตะหลัก 30 ประตูในหนึ่งฤดูกาลนับตั้งแต่ที่ทางโรบินฟานเพอร์ซี่เคยทำเอาไว้ในช่วงซีซั่น 2012 ถึง 2013 ในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะที่แรชฟอร์ดนั้นลงน้ำหมึกเป็นที่เรียบร้อย เรามาดูข่าวต่อมากันครับ แมนยูขอลองหน่อยได้ไหมบาเยิร์นตั้งราคาขายโกเร็ตก้าในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยกันที่ทางสกายเยอรมนีรายงานข่าวเลยนะว่าบาเยิร์นมิวนิกปักป้ายค่าตัวของเลออนโกเร็ตก้าเอาไว้อยู่ที่ 34 ล้านปอนด์ท่ามกลางความสนใจจากทางแมนเชสเตอร์ในครั้งนี้ โดยแมนยูติดตามสถานการณ์ของโกเร็ตก้าแบบไม่ห่างเลยนะฮะท่ามกลางความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของเขา ซึ่งคาดการณ์กันว่าโทมัสทูเคิลนั้นจะให้โยชัวคิมิสและก็เคอราดไรเมอร์จับคู่ตัวจริงในตำแหน่งกองกลาง ซึ่งทำให้โอกาสในการลงเป็นตัวจริงของโกเร็ตก้าเนี่ยกลายเป็นเครื่องหมายคำถามทันที ซึ่งทางไบรอัน กราเวชเบิร์กและก็มาเซลซาบิเซอร์ก็เป็นตัวเลือกในตำแหน่งมิดฟิลด์เช่นเดียวกัน แม้ว่าทางโกเร็ตก้าลงเล่นกับทางบาเยิร์นไปแล้วถึง 40 นัดรวมทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แต่ได้ลงสนามอย่างจำกัดในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลในครั้งนี้ โดยแมนยูเองอาจจะต้องการเซ็นสัญญากับทางโกเรก้าเพื่อจะแทนที่เฟร็ดและก็สกอตแม็กโทมิเน่ซึ่งตกเป็นข่าวว่าอาจจะย้ายออกจากทางโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ก็เป็นได้ทั้งนี้การขายโกเรก้ายังคงช่วยทางบาเยิร์นมิวนิกนั้นสามารถระดมทุนในการซื้อแฮร์รี่เคนซึ่งถูกท็อตแนมฮอตสเปอร์ตีราคาเอาไว้สูงถึง 120 ล้านปอนด์ในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เกิดได้มาจริงๆนี้งานนี้แฮปปี้นะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงแรชฟอร์ดเบอร์ 9 ระบบฟอลไนท์กรีนวูดคืนทัพ 5 แนวทางที่แมนยูเลือกใช้หากไม่ได้หน้าเป้าในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นทั่วโลกก็คาดหวังนะว่าปีศาจแดงจะคว้า ตัวหน้าเป้ามาร่วมทัพซึ่งเป็นตำแหน่งหลักที่พวกเขาอยากจะได้มาอย่างยาวนานในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้โดยฤดูกาลล่าสุดภายใต้การกุมบังเหียนของกุนซือเอริกเทนฮากซึ่งเป็นซีซั่นแรกที่ทำงานกับทางแมนยูพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะว่าทัพทางเรดเดวิลเนี่ยมีปัญหาเรื่องการจบสกอร์เป็นอย่างมากแม้ว่าทางมาคัสแรชฟอร์ดจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมก็ตามทีแต่ภาพรวมของทีมทำได้เพียงแค่ 58 ประตูจากจำนวน 38 เกมในพรีเมียร์ลีกเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาถือว่าน้อยที่สุดในบรรดาทีมที่ติดท็อป 4 และก็ยังน้อยกว่าลิเวอร์พูลกับทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนทีมอันดับที่ 5 กับที่ 6 ตามลำดับในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะ โดยที่ย่ำแย่กว่านั้นก็คือผลงานในการยิงประตูในช่วงซีซั่นล่าสุดนะฮะยังน้อยกว่าผลงานทีมแมนยูเมื่อฤดูกาล 2021 ภายใต้การคุมทัพของโอเล่กุนนาร์โซชาและก็ทางราฟ รังนิกอยู่1ประตูดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่ทางเชนฮากต้องการจะเสริมแกร่งในทุกๆพื้นที่โดยเฉพาะตำแหน่งกองหน้าในครั้งนี้ โดยก่อนหน้านี้ทางแมนยูเองก็จะได้แฮร์รี่เคนแต่แล้วเดเนียลเรวี่ท่านประธานสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ต้องการค่าตัวอยู่ที่100ล้านปอนด์ราวประมาณ 4,200 ล้านบาทในครั้งนี้นั่นทำให้การให้ผีแดงเนี่ยต้องถอดใจไม่ทุ่มเงินในการซื้อกัปตันทีมชาติอังกฤษในครั้งนี้ ในขณะที่ทางเป้าหมายอีกรายคือวิกเตอร์โอซิมเฮนหัวหอกตัวเก่งของนาโปลีนอกจากนัดนี้นะฮะนักเตะรายนี้ที่ทีมสนใจก็คือบรามุสฮอยรุนส่วนหน้าทีมชาติเดนมาร์กจากสโมสรอตาลันตาซึ่งมีค่าตัวอยู่ที่86ล้านปอนด์หรือราว 3,612 ล้านบาทรวมทั้งรักดานโคโรมูอานีดาวยิงจากทางไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในครั้งนี้ด้วยอย่างไรก็ตามถ้าหากว่าทางเทนฮากไม่สามารถที่จะ หากองหน้าตัวเป้ารายนี้มาตามต้องการได้ในช่วงซัมเมอร์นี้งานนี้นายใหญ่ชาวดัชเองอาจจะได้ใช้ 5 ทางเลือกเพื่อจะรองรับฤดูกาล 2023 ที่ใกล้จะปิดฉากเต็มทีในครั้งนี้แล้ว โดยกันนี้เริ่มอยู่ที่1กันก่อนก็แล้วกันเชื่อมั่นในตัวมักซิยานก็แล้วกันโดยอองโตนี่มักซิยานเนี่ยผ่านช่วงเวลาทั้งรุ่งเรืองและก็รุ่งโรยจากการทำงานร่วมกับผู้จัดการทีมหลายคนในช่วงระหว่าง 8 ปีที่ค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดฉะนั้นแล้วนักเตะรายนี้ยังคงมีของดีที่พร้อมจะโชว์ให้เห็นอีกเพียบเลยนะซึ่งดาวเตะวัชเปรายนี้ยังไม่สามารถทำผลงานได้อย่างที่ทางสาวกทางเรดอาร์มี่คาดหวังเอาไว้และกำลังอยู่ในช่วงสัญญาปีสุดท้ายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในครั้งนี้ดังนั้นนี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายที่เขาจะได้พิสูจน์ศักยภาพของตนเองโดยพี่หมากคนนี้เป็นนักเตะที่มีความอันตรายในแนวรุกแต่ดันติดปัญหาก็คือเรื่องของอาการบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องนั่นทำให้เขาและก็รายงานข่าวจากทางสื่อหลายสำนักบอกว่าสโมสรนั้นพร้อมรับฟังข้อเสนอในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยกรณีนั้นก็ดีในกรณีที่ทางแมนยูไม่สามารถจะหากองหน้าคนใหม่เข้ามาร่วมทีมได้ พวกเขาจำเป็นจะต้องเก็บดาวยิงเลือดเฟรนช์แมนเอาไว้ ซึ่งอย่างน้อยจะได้มีหน้าเป้าเอาไว้ช่วยทีม เพื่อเป็นออปชั่นในแนวรุก โดยมักซิยานเนี่ยซัดไปมากถึง 9 ประตู จากทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ต้องเจอกับปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บรบกวนอย่างต่อเนื่องทำให้เขาไม่สามารถจะงัดฟอร์มเก่งออกมาได้เลย ซึ่งจริงๆแล้วพี่หมากเนี่ยเคยทำผลงานตะบันไปมากถึง 20 ประตูต่อซีซั่นให้กับทางผีแดงมาแล้วในครั้งนี้ จะมาข้อที่ 2 ก็จะเป็นจับแรชฟอร์ดสวมบทหน้าเป้าดีกว่าไหมไม่มีใครนะฮะปฏิเสธได้เลยว่ามาคับแรชฟอร์ดทำผลงานได้อย่างสุดยอดกับการเล่นแนวรุกทางฝั่งซ้าย โดยเขามีฤดูกาลที่ดีที่สุดนะฮะกับทางแมนยู และนั่นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ทางเชนฮากคงอยากจะให้เขาเล่นทางฝั่งซ้ายในครั้งนี้ ซึ่งดร.แบรชชี่ตะบันไปมากถึง 30 ประตู จากการเล่นที่หลากหลายในแนวรุกสำหรับปีแรกที่ทางเชนฮากเข้ามากุมบังเหียน ซึ่งแน่นอนว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นอย่างมาก เพราะกุนซือชาวดัตช์สามารถดึงศักยภาพที่แท้จริงของนักเตะรายนี้ออกมาได้อย่างเต็มที่ เมื่อพิจารณาจากฟอร์มของแรชฟอร์ดแล้ว สไตล์การเล่นที่โดดเด่นทางฝั่งซ้าย ซึ่งเขาสามารถจะลากบอล ตัวเขาเนี่ยเข้าใน และก็ยิงประตูได้ เชื่อว่าแฟนผีโปรเจกต์คงจะไม่อยากจะเห็นนักเตะถูกจับโยกไปในตำแหน่งอื่นอย่างแน่นอน ต่อมาข้อที่ 3 ให้อิสระปีกเล่นเกมรุกดีกว่าไหมโดยในเกมอุ่นเครื่องที่ออสโลเนี่ยประเทศนอร์เวย์เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเชนฮากเลือกที่จะจับซานโชทำหน้าที่เป็นฟอลไนท์ขณะที่ทางโอมารีฟรอสันดาวรุ่งพุ่งแรงได้ลงประจำตำแหน่งแนวรุกฝั่งซ้ายแทน และก็อามัดเยนโลทางฝั่งขวาแทน แม้ว่าจะเป็นแค่เกมอุ่นเครื่องนัดแรกสำหรับทางปริสันแถมผู้เล่นตัวหลักทีมชุดใหญ่ก็ยังมาไม่ครบโดยเหตุนี้การให้โอกาสบรรดาแข้งติดเท้าติดจรวดเนี่ยได้ลงสนามก็ถือว่าเป็นแผนที่ดีในการเล่นงานคู่แข่งในครั้งนี้ลองนึกภาพสิซานโชสวมบทหน้าเป้าโดยมีแรชฟอร์ดยืนทางฝั่งซ้ายและอองโตนี่เล่นทางฝั่งขวาแน่นอนว่าทั้ง3คนนั้นสร้างความปั่นป่วนให้กับกองหลังคู่แข่งด้วยการใช้ความเร็ววิ่งจี้เข้าไปในทุกทิศทางในครั้งนี้ก็เป็นได้ ต่อมาข้อที่ 4 เลียนแบบฟอร์ไนท์อาจารย์เป๊ปดีกว่าไหม โดยเป๊ป กวาร์ดิโอลานะฮะโด่งดังอย่างมากตอนที่สร้างแท็กติกให้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยไม่ได้มีการใช้หน้าเป้าเมื่อช่วง 2 ปีที่ผ่านมา เนื่องจากทางกาบรีเอล เซซุสไม่สามารถระเบิดฟอร์มเก่งได้นับตั้งแต่ที่ทางเซอร์คิโอ อาเกโรอำลาทีมและอย่างชาวสเปนิชเนี่ยทำให้กุนซือคู่แข่งคาดเดาระบบการเล่นไม่ออกเลยนะฮะแม้ว่าเมื่อเขาใช้วิธีโรเตชันแนวรุกด้วยการส่งเควินเดอบรอยฟิลโฟเดนและก็เบรนโดซิวาอีคายกูโดกันและก็วิริยัสมาเรสรับบทเป็นฟรอนไนท์ถ้าเทนฮากเนี่ยซึ่งเคยทำงานร่วมกับทางกวาร์ดิโอล่ามาแล้วสมัยที่อยู่เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกอยากลองใช้ระบบนี้เขาก็สามารถทำได้เหมือนกันนะโดยทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสน่าจะเติมเต็มแท็กติกนี้ได้เป็นอย่างดีเพราะเขาสามารถดักซุ่มอยู่แถวกรอบเขตโทษจากนั้นก็วิ่งทะลุเข้าไปข้างในเพื่อจะรับบอลจากการเปิดจากด้านข้างและก็จบสกอร์ในครั้งนี้จนได้ และข้อสุดท้ายข้อที่5นะผมจับกรีนวูดคืนสู่ชุดใหญ่ได้แล้วถ้าแมนยูไม่สามารถเซ็นสัญญากับกองหน้าตัวใหม่ได้เลยจริงๆช่วงซัมเมอร์นี้พวกเขายังมีอีกหนึ่งทางเลือกนั่นก็คือการให้โอกาสเมสันกรีนวูดกลับคืนสู่ทีมชุดใหญ่หงหอกวัย 21 ปีรายนี้จะรอดจากทางคดีทำร้ายร่างกายและก็ข่มขืนแฟนสาวหลังจากศาลยกฟ้องเนื่องจากพยานปากสำคัญหลายรายพากันถอนตัวแต่กระนั้นแมนยูเองก็ยังคงต้องทำการสืบสวนเรื่องนี้เป็นการภายในนั่นทำให้นักเตะยังคงโดนแบนจากทีมอยู่สำหรับอนาคตของไม้เขียวเนี่ยยังไม่มีความแน่นอนเพราะสโมสรอาจจะเลือกปล่อยเขาไปเล่นแบบยืมตัวในฤดูกาลหน้าและก็มีความเป็นไปได้ที่เขาจะเป็นหนึ่งในข้อตกลงเพื่อจะขอซื้อฮอยรุนจากทางอาตาลันต้าในครั้งนี้ก็เป็นได้นะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ